อะไรจ๊ะ
เทวดาพามาค่ะ
เหรอ
เทวดาพามา
เธอรู้จักเราได้ไง
ใน YouTube ค่ะ
เหรอเธอดูไปกี่คลิป
ก็20ได้มั้งคะ
20เหรอ
ค่ะ
ก็
เป็นอาทิตย์เหมือนกันก่อนจะได้มาค่ะ
เป็นอาทิตย์เหรอ อ๋อ
กว่าจะได้มาเป็นอาทิตย์
แล้วมันไปตรงอะไรกันบ้างในใจ
ใช่ ก็ อย่างที่หลวงพ่อบอกอะถ้าไม่มีบุญสืบ
ไม่ได้เจอไม่มีบุญ
ไม่ได้เจอ
เจอที่นี่
สัมพันธ์กันจะไม่เจอกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
พอดีมีมาธุระแถวแถวนนท์นะคะ
เหรอ
ก็เลยส่งมาหาหลวงพ่อ
อ๋อสาธุ
เออโชคดี
เธอปฏิบัติธรรมอยู่เปล่า
ใช่ค่ะ
แนวไหนประเภทไหนก้าวหน้าแค่ไหนอย่างไร
ก้าวหน้าไหมคือค่อยๆทำอะค่ะค่อยๆทำไป
ไม่ได้จริงจังซีเรียสนักหนา
ค่ะ แต่ก็มีองค์เทพพาปฏิบัติธรรมอยู่ค่ะ
องค์เทพพาปฏิบัติธรรม
องค์เทพค่ะ
ชื่ออะไรองค์เทพบอกมา
เคยรับขันของแม่กินรี
กินนารี
แม่กินรีเหรอแล้วเขาอยู่ในตัวเธอเปล่า
ค่ะ แต่ตอนนี้เหมือนกับท่านอะเสร็จภารกิจแล้วก็ถอยล่างถอยเป็นองค์อื่นเข้ามา
เมื่อก่อนเคยมาลำใช่ไหม
ใช่
เคยลำเลยหรือเปล่า
ลำกินรีเลยค่ะ
แม่กินรีมาหน่อยสิแม่มาเลยแม่กินรีมา
แต่ช่วงหลังก็จะเป็นพระแม่จามเทวี
แม่จามเทวีก็มาเลย
ค่ะ
พุทธังเกิดขึ้นธัมมังเกิดขึ้นสังฆังเกิดขึ้นแม่จามเทวีมาหน่อย มาทักทายกันหน่อยอ้าวเชิญเสด็จมาด้วยอ้าว
หนูไม่ได้อุปกรณ์ท่านมาท่านจะมา
อะไรนะ
อุปกรณ์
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 ท่านจะมีผ้าประจำองค์ท่านงั้นหนูค่ะ
เขาไม่มาแบบว่าไม่สวยไม่มา
ไม่ใช่ค่ะคือจะมีต้องหนูต้องพกผ้าท่านท่านถึงจะมา
ต้องมีผ้าเหรอ
ไม่ได้ค่ะต้องผ้าเฉพาะท่านด้วย
อะไรนะ
ค่าเฉพาะของท่าน
ผ้าเฉพาะท่านด้วย
เหรอ
ค่าเฉพาะ
ค่ะ
ผ้าทั่วไปก็ไม่เอา
ไม่ได้
ไม่ได้อีก นะ
ยังไงท่านจะ
แล้วรู้สึกก็แบบเข้ามายัง
ไม่ค่ะ
ไม่ยอมมา
ยังเป็นปกติค่ะ
อุปกรณ์ไม่พร้อม
ใช่
แล้วก็ไม่ได้เป็นงานที่เขาจะมาเป็นเรื่องเป็นราว
ใช่ใช่ค่ะ
พวกนี้ก็ต้องมาสวย มาแบบว่าสมบูรณ์แบบ
ใช่มาพิธีค่ะ
พิธี
งานพิธีมาสเปะสปะก็ไม่มา
เหรอ
ค่ะ แล้วบางทีก็ท่านจะพามาดึงจิตเราไปทำบุญมีอยู่ช่วงหนึ่งก็ท่านก็จะพาไปทางลำพูน
เหรอ
แล้ว ทุกวัดที่หนูไปจะไปแค่ครั้งเดียว
เหรอไหนไปเอารูปจามเทวีเด้อเด้อยู่ตรงนั้นน่ะมีเปล่าวะ
ห้องไหน
แม่ที่ยืนอยู่นั่นหรือเปล่า มีป่ะนั่นน่ะ
นี่แหละ
เออใช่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 
แต่ก็มีพระแม่สุพรรณกัลยาเคยมาผ่าน
ใช่ป่ะเนี่ยนี่ป่ะแม่จามเทวีป่ะวะ
ใช่ค่ะ
วางไว้เนี่ย เขาอยู่ลำพูนไม่ใช่เหรอ
ค่ะจะอยู่โซนทางเหนือ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละแม่จามเทวีเนี่ย
แล้วท่านจะพาปฏิบัติธรรมพาไปสร้างบุญแต่ละวัดไปโปรดกรรมแต่ละวัด
เขาจะพาเธอไปทุกวันทุกวันทุกครั้ง
หลายๆวัดค่ะแต่ว่าจะไม่ซ้ำกัน
ไม่ซ้ำกัน
ไม่ซ้ำจะคือถ้าไปวัดนี้เราจะไม่มาอีกแล้ว
เหรอ
ค่ะเหมือนค่ะ
สาธุ แม่จามเทวี
เหมือนท่าน พาไป ไปสร้างบุญของท่านอ่ะคือใช้ร่างเราไปทำบุญ
เขาอยากจะทำบุญแต่ว่าเขาไปเองไม่ได้
เพราะ ใช่ค่ะท่านไปเองไม่ได้
ขอยืมขายืมแขนยืมมือยืมตัวไปตามนี้
อยู่ใช่เจ้าค่ะ ใช่เจ้าค่ะเหมือนว่าเหมือนหนูจะเป็นแค่เครื่องโทรศัพท์
สาธุ
เป็นเหมือนคลื่นโทรศัพท์
เหมือนเครื่องโทรศัพท์เครื่องหนึ่งตัวหนูนะ
เครื่องโทรศัพท์เครื่อง
พูดง่ายเขาก็เอาซิมเข้ามาใส่แล้วก็โทรของเขาเอง
แล้ว ค่ะเขาส่งสัญญาณเข้ามาใช่ เวลาจะถ้าจะมีภารกิจท่านก็จะสื่อของท่านมาเองหนูก็เป็นแค่เครื่องโทรศัพท์นิ่งๆเครื่องหนึ่ง
เข้าใจแล้วเขามาหาเธอบ่อยป่ะ
หลังๆจะไม่เลยค่ะ
ตอนหลังไม่มาแล้ว
ใช่ค่ะเพราะว่าเหมือนกับว่า
หมดภารกิจ
จะเฉพาะองค์อย่างแม่กะลีนาลีก็จะมาช่วงที่แบบบูชาบวงสรวง
เหรอ
ค่ะท่านก็จะมารำ
ลำตามพิธีของเขาก็เขาคงไม่ได้มีอะไรกับหลวงพ่อหรอกก็คงมาทักทายธรรมดาเฉยๆ
ตามค่ะ ตอนนี้คือแบบ ค่ะ ค่ะมากราบสักการะ
ไม่ได้มีงานอะไร
ค่ะ ใช่
นั่นแหละแต่เธอรู้สึกว่าเธอก็เหมือนกับมีใครโดนจิตโดนใจให้มา
ใช่ค่ะเหมือนท่านมีบางสิ่งบางอย่างพามา แต่หนูก็ไม่รู้ว่าอะไรคือหนูว่าตัวหนูหลายดวงวิญญาณ
เหรอ อ๋อเหรอเขา
อีกท่านหนึ่งเขาบอกว่าจิตหนูว่าบริสุทธิ์เกินเวลามีปัญหาอะไรอ่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะชอบมาผ่านหนูเพื่อให้บอก คนนั้นๆอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เป็นภาระหน้าที่ไง
อ๋อเป็นค่ะอะไรที่
มันก็เป็นงานไง งานเราก็ทำไป เขามาก็มาเขาไม่มาก็เรื่องของเขา นั่นแหละ แต่ว่าบางคนเขาก็มีเงื่อนไขเขาไง เหมือนกับผู้หญิงบางคนเนี่ย ถ้าออกจากบ้านไม่สวยก็ไม่ออก ไม่เนียบก็ไม่ออกเพราะมันเป็นสัญลักษณ์ของเขาไงจะต้องแต่งองค์ทรงเครื่อง
ค่ะ
ไม่ได้หรอก
หนูว่าแอบมาท่านมาเล็กๆแล้วเนี่ย
อย่าไปแต่งตรงทรงเครื่องทำไมไม่เอาธรรมะเป็นกลาง เราไม่มีสัญลักษณ์อะไรที่จะต้องมาแสดงอะไรทั้งสิ้น
ท่านจะไม่เปิดเผย
อย่าไปแบบว่าต้องมีเงื่อนไขเราไม่ได้ไป
หนูไม่ไหวอ่ะ
ที่จะ หา
หนูต้านไม่ไหวอ่ะ
ออกมา
ตามไม่ไหว
เรามา สนทนาธรรมะกัน
ไม่รู้ว่าองค์ไหนค่ะ
เหรอออกมาเลย
มา แปลที่ไอ้นี่
ไม่รู้ว่าองค์ไหนค่ะ
ไม่รู้องค์ไหนเจ้าค่ะ
ไม่ไรคงไหนก็ได้ออกมา
แต่ว่าตอนนี้ชามากตัวชามากตัวชามากนิ่ง
ตอนนี้ตัวชาค่ะ ชาตัวชาค่ะ
เขาก็เดี๋ยวกำลังฟังเทศอยู่ไงเพราะว่าเราก็อยากจะบอกว่า อย่าไป เราขอเชิญมาก็มาไม่ได้แต่งตัวไม่สวยไม่มา แต่งตัวไม่เนียบไม่มา เราถือว่าเราจะต้องมีศักดิ์มีสีอันนั้นมันไปใช้กับคนในวังใช้กับพระไม่ได้พระเป็นอิสระ
ครับ
เสื้อผ้าไม่มีก็ช่างมัน <laughs> จิตใจเท่านั้นใช่ยา
เจ้าค่ะ
อ้าว เราจะเจรจาอะไรกันดี
เหมือนร่างพยายามจะต้านเจ้าค่ะ
อยากจะต้านไปต้านทำไมปล่อยเขาไปเลยให้เขามาพูดเลย
ออกมาเลย
เขารังเกียจพระหรือไง
ไม่ค่ะเหมือนร่างเขาอยาก
เธอปล่อยให้มันอิสระ มาเลย พระอยากจะคุยด้วยก็ต้องมา เรามีอะไรที่จะต้องเรียกรังเกียจกันหรือ จะได้มาช่วยกันช่วย ประเทศชาติช่วยมนุษย์ ช่วยสรรพสัตว์ทั้งหลาย เราไม่มีตัวไม่มีตน เรารู้สถานะ เราไม่มาเป็นจะต้องมีเงื่อนไขอย่างนู้นอย่างนี้
เหมือนท่านจะมาแต่ร่างพระให้ผ่านไม่สุดนะคะไม่สามารถล่างตัวล่าง
ใครนะ
เหมือนตัวล่างอะค่ะ
อะให้ผ่านไม่สุด
ให้ผ่านไม่สุดก็คือ
ไม่สามารถ
ไม่สะอาด
ไม่
ให้ผ่านก็คือแบบว่า เหมือนว่า
ให้ผ่านไม่เต็มที่
ให้ผ่านไม่เต็มที่ให้แบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแสดงหรือว่าแสดงตัวแสดงตน
ไม่ได้
เพราะเธอไม่อนุญาตเองใช่ไหมก็เรื่องเธอ
ไม่ใช่แน่เลยนะคือไม่หนูก็บอกไม่ถูกค่ะบอกคือเนี่ยคือท่านจะผ่านแต่ว่าเหมือนมาได้ไม่เต็มร้อยอะค่ะ
ผมอยู่ที่เธอไง
ตัวหนูต้องทำจิตให้สงบใช่ไหมคะสมาธิให้นิ่งกว่านี้เลย
ไม่มั
หรือหนูกลัวหนูเกรง
น คือเข้าใจไหมว่า บางทีเขามาส่งสัญญาณก็แสดงว่ามันมีงานมีอะไรที่เขาจะต้องมาแสดงตัวแสดงตน แล้วเราก็ไปปิดประตูไว้ครึ่งครึ่งกลาง
นั่นนะคะแง้มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆเพราะเธอไปทำบาปไง
ไปเผาทำบาป
เขาก็ไม่อยากจะไปบังคับเธอหรอกแต่ว่า ในเมื่อเธอไม่เข้าใจภาษาคน ว่าเขาจะมาเพื่ออะไรสถานที่แบบนี้มันเป็นสถานที่ที่ ไม่ได้มาเอาเขาเรียกอะไรไม่ได้มาเอาชื่อเสียงไม่ได้เอาสรรเสริญไม่ได้มาเอาเกียรติยศไม่ได้มาเอารางวัลเขาจะมาคุยกันเรื่องงานเรื่องการ เรื่องว่าจะ เขาเรียกอะไรเดี๋ยวมีเรื่องที่เราไปทำในไอ้ลำพูนอีกนะเว้ย ใช่เดี๋ยวก็จะไปสร้างอะไรของที่ลำพูนอีก
แสดงว่าพระแม่ท่านน่าจะมา
พระแม่ที่มาเลยเนี่ยหลวงพ่อ
เหมือน
ไม่มีเวลาแล้ว
หนูไม่แน่ใจไม่ได้จริงๆ
อะไรนะ
ไม่ได้จริงๆค่ะหลวงพ่อ
ไม่ได้คืออะไร
ไม่ท่านผ่านมาไม่ได้อะไม่หนูไม่รู้จะทำยังไง
เขาไม่มาเอง
ท่านมาแต่ว่าแบบมาแวบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาแวบๆ
เราถึงไปจุดธูปไปเลยบอกว่าจะมาก็มาเลย
โอ้โห
อ่ะเอาธูปจุดมาเลย
ไป
หนูกล่าวว่ากราบหลวงพ่อเฉยๆนะ
อันนี้เนี่ย ไม่จะได้มาคุยกันเขามีงานที่จะต้อง
ไป คุยกันไม่เป็นไรเราคุยกับหลวงพ่อไปจุดธูปแพนน้องแพนด้าพาไป
ก็นี่อันนี้ดีกว่าธูปดีกว่า จุด5 ดอกก็พอเว้ย
หนูไม่เคยทรงเต็มร่างเลยนะคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุยกับพี่
อะไรนะ
หนูไม่เคยทรงเต็มร่างเต็มองค์
ไม่ เคยทรงเต็มร่าง
ไม่ได้ส่งแสงเลยเขาจะคุยเรื่องงาน
คุยเรื่องงาน
เอาไปเอารูปปั้นมารูปตะกี้
โอเคครับ
มาเลยแม่จามเทวี
แต่ถ้าเมื่อกี้พระแม่สุพรรณ
นั่นแหละ
รู้เลยค่ะ จะรู้บุคลิกท่านแต่ว่าให้หนูพูดออกมาหนูพูดไม่ได้อะค่ะ
นะครับ แม่มาเลย มันมีคนจะไป
ให้กล่าวท่านเชิญว่ายังไงอะ
ขอเชิญแม่เจ้า
ขอเชิญแม่เจ้า
จามเทวี
จามเทวี
ลูกขอ
ลูกขอ
เปิดโอกาส
เปิดโอกาส
ให้แม่
ให้แม่
ได้มา
จามเทวีได้มา
แสดง
แสดง
สิ่งที่ปรารถนา
สิ่งที่ปรารถนา
รวมถึง
รวมถึง
มีผู้คน
มีผู้คน
กำลังจะสร้าง
กำลังจะสร้าง
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ที่ลำพูน
ที่ลำพูน
เมืองของแม่เจ้า
เมืองของแม่เจ้า
ถ้าแม่เจ้า
ขอแม่เจ้า
เห็นว่าเป็นประโยชน์
เห็นว่าเป็นประโยชน์
และเห็นว่าเหมาะสม
และเห็นว่าเหมาะสม
ก็ขอเชิญ
ก็ขออัญเชิญ
มาณการบัดนี้เถิด
มาณการบัดนี้
เอาถูกไปเอาอาสนะมาสิ บื้ออยู่นะ
พ่ออันนี้นะ
ปักลงไปเลย เอา
อาสนะ
ขออัญเชิญ แม่เจ้าจามเทวี บัดนี้ มี ลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมเขาอยากจะไปจับจองที่ลำพูน จะไปสร้างอาณาจักร แห่งธรรมะ เขาก็ได้มา เกี่ยวข้องเขาชื่อปีใหม่ใช่ป่ะ
ปีใหม่ครับ
ปีใหม่
จากอยู่สิงคโปร์
แม่เจ้าเห็นว่าอย่างไรเหมาะสมไหม70 กว่าไร่ อยู่เนินเขาเนี่ย เมืองลำพูนเมืองของแม่เจ้า วันนั้นเขามาก็เลยคิดว่าจะมา ผูกพันกันอย่างไรดี งานจะสำเร็จเรียบร้อยดีไหมเหมาะสมไหมหรือเป็นความประสงค์หรือเปล่า
แม่มาวนอยู่ แต่ว่ายังหา ร่างไม่ได้เต็มร้อย
ผ่านร่างไม่ได้เต็มร้อยพ่อ
ฮะ
เหมือนจิตร่างยังไม่สงบพอ
จิตร่างยังไม่สงบครับยังมาไม่เต็มร้อยพ่อ
อย่างนั้นก็เอาไว้ให้ร่างไป เคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อยก่อนณการนี้ก็ไม่เหมาะสมเพราะร่างก็ยังสับสนในจิตใจใช่ไหม ก็เอาไว้มาบ่อยๆแล้วก็ได้มาปฏิบัติธรรมเพื่อจะได้ทำตัวให้สะอาดทำตัวให้สงบทำตัวให้มีสง่าราศีมีบุญบารมีแม่เจ้าได้เสด็จมาอีกทีหนึ่งตามนี้นะ สาธุแม่เจ้า จามเทวี ผู้ยิ่งใหญ่ แห่งเมืองฮิริบุญชัย นั่นแหละ เขาถือเป็นกระถมกษัตริย์ของไทยด้วยนะ เพราะว่าเขากอบกู้ประเทศชาติเป็นกษัตรี องค์แรก ที่ สู้กับ อริราชศัตรู แล้วก็ แสบแสบ
นกมาร้องใหญ่เลย
ไอ้นี่มันแสบ
นกมาร้องใหญ่เลย
มันมาขัดขวาง
ท่านบอกขอบน้ำใจ
ขอบน้ำใจ
ให้
ท่านบอกว่าขอบน้ำ
ท่านขอบน้ำใจ
ขอบน้ำใจ
ขอบคุณนะขอบน้ำใจท่านบอกมาขอบน้ำใจ
ขอน้ำใจ ไอ้แสบไอ้แสบไอ้แสบ
แสบมา
สาธุ
นี่ขนลุก
เอามาชิมลางกันก่อน หนักเหนื่อย ก็เห็นใจเขาแหละเขาผู้หญิงเขาเป็นกษัตริย์เขาจะมาสเปะสปะนั่งข้างถนนไม่ได้หรอก
โอ้ครับ อืม
เราต้อง
แต่ท่านพาหนูไปแต่ละที่นี้สมบุกสมบันมากเลยนะคะ
เหรอ
ไปทุก
ไป
ไม่แบบ
ที่สมบุกสมบัน
บางทีเขาเข้ามา หาพระมหาเจ้าหาแบบว่า สิ่งแบบสถานที่
หนูว่าเป็นตัวจิตหนูมากกว่า จิตหนูที่ไม่ยอมสื่อ
ไม่ก็มีส่วนแต่ก็มีส่วนแต่ว่าจริงๆเนี่ย
เหมือนต้องนั่งสมาธิสักแป๊บนึง
มันเคยมีนะว่ามันมานั่งอยู่เนี่ย
ค่ะ
มันไม่กล้ามองเลยนะ
ผมไม่สบตา
มันไม่มันได้แต่ก้มเงี้ยแล้วก็
ก้ม
มันเหมือนกับพวก คนแบบสาวในวังที่แบบว่านางสนมอ่ะ
อ๋อก้มอย่างเงี้ยอ๋อ
ไม่กล้ามองฮ่องเต้เลย
อืม
ใช่ไอ้ปุ๋ม ต้องมองดีๆดิมองไม่ได้มองไม่เห็นยกตาไม่ขึ้น เงยหน้าก็ไม่ได้
แต่หนูรู้สึกว่าท่านยังอยู่รอบๆแต่
ท่านยังอยู่
ท่านยังอยู่รอบๆหนู
ก็อยู่แต่เขาก็ต้องอยู่
แต่ผ่านจิตหนูไม่ได้
ใช่เธอยังไม่พร้อม
เหมือนจิตหนูยังไม่ พร้อมปฏิบัติ
โอ
เธอยัง้ไม่พร้อม
ยังไม่เต็มที่อะค่ะ
มันเขาจะมีลำดับไงถ้าแบบว่าเป็นอย่างสมมติว่าพวกชั้นลงมานี่เนี่ยเขาก็ไม่กล้ามองพระอินทร์พระอินทร์ก็ท้าวสักกะเทวราช
โอ้ครับ
เขาก็ใหญ่ใช่ไหมไอ้พวกนางฟ้าพวกนี้เนี่ยเขาก็จะต้องแบบ
แต่ท่านั่งพี่ไม่นั่งอย่างเงี้ย
พระเจ้า ไม่นั่งอย่างนี้อยู่ใช่ไหม
ไม่หนูไม่นั่งอย่างเงี้ย
ว่าลองนั่งอาสนะดูก่อน
ท่านี้ไม่ใช่ท่าเธอใช่ไหม
ไม่ใช่ท่านั่งอย่างเงี้ย
ท่านี้เป็นท่าพวกนาง พวกง่ายพวกแม่ฟ้านางฟ้าอะไรทั้งหลาย
ไหลตั้งมากเลยค่ะตอนเนี้ย
เขาต้องสง่าผ่าเผย
อ๋อ ต้องตั้งอ๋อ
ใช่ค่ะ
และเขาต้องมีระเบียบเรียบร้อยนั่งตัวตรงและพับเพียบเรียบร้อยมือวางเป็นระเบียบ
ไหลตั้งเชิดเลยอะค่ะ
เป็นระเบียบ
ใช่ค่ะ
คอตั้งคอตรง <laughs> เอาเขามียศถาบรรดาศักดิ์ไงแล้วมันเป็นสัญลักษณ์ของเขาไง
แบบอยู่ในวัง ครับ ครับผม อืม
เนี่ยเป็นพวกนาง นางฟ้าผู้ยิ่งใหญ่แล้วก็ลงมาทำงานพวกเนี้ยเวลาไปเจอพระอินทร์ก็จะต้อง พระเจ้าข้า
ก้มหน้า
พระเจ้า
แต่ท่านจะไม่เปิดองค์นะคะ จะไม่เปิดเผยตัวตนเวลาทำงานไม่เปิดเผยตัวตนเวลาทำงาน
ไม่เปิดเผยตัวตนเวลาทำงาน เวลาทำงานไม่เปิดเผยตัวตนครับ
ท่านจะใช้จิต พาหนูไปทำภารกิจต่างๆ
ใช้จิตพาไป
ก็แน่นอนบางทีเขาก็ยังเธอก็ไม่พร้อมและเขาเองก็ยังไม่อยากจะ
เพราะว่า ใช่ค่ะ แล้วเจ้ากรรมนายเวรก็รออยู่ด้วย
เขาก็มีเวลาเยอะไม่มากมีเวลาเยอะแต่ว่าไม่ได้ที่จะมาให้อยู่กับเธอเขาก็ไป
ไม่มากเวลาน้อย โอ้
ค่ะ
อยู่กับงานอื่นมากมาย
โอ
เดี๋ยวบางทีหนูเคยไปวัดเลยวัดหลวงปู่
้
หลวงพ่อเกษมอะค่ะ
ของพวกเสมนู่น
จะเป็นวัดเก่าอะค่ะแล้วแบบตอนนั้นโบสถ์ท่านพังแล้วแบบมีพี่คนนึงพาหนูไปเปิดบ่อ เป็นบ่อน้ำโบราณ หนูไปของหนูปกตินะคะแต่ว่าท่าน พาไปทำพิธีได้สักอย่างหนึ่งที่บอก พอท่านก็พูดท่านไปแล้วหนูก็เสร็จภารกิจหนูก็กลับเป็นตัวหนูปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะ
แน่นอน เพราะเขารู้งานของเขาไง
ค่ะคือไม่ใช่มาพำเพื่อแบบมาสนทนาอย่างเงี้ยไม่มี
แม่เจ้าจามเทวีเมื่อก่อนก็ ชอบ เขาเรียกว่า อะไร ชอบบทบาทแล้วก็ชอบผลงานของท่านและก็ชอบความใจกล้าเด็ดเดี่ยวเป็นนักรบ ต่อสู้กับผู้ชายแบบชนิดเรียกว่าไม่หวาดเกรงเลยแล้วก็ ปกครองประเทศมาได้ด้วยมันจะมีคนที่จะมาลุกลานเขาก็รวบรวมเป็นและสุดท้ายเขาก็
อืม
วางระบบเรียบร้อยเขาก็
ปรงทุกอย่างเข้าบำรุงใช่ค่ะ
ไปบำรุงพระศาสนา
อืม
เขาก็เป็นเน้นเรื่องของการบำเพ็ญเพียร
เพราะท่านก็บอกว่าสุดท้ายหนูก็ต้องไปปฏิบัติอย่างท่าน
นั่นแหละ
ละก็คือต้องถือศีล
ตัวเท่านั้นแหละ เขาก็คงอยากมาเกี่ยวข้องกับนี่นะไม่งั้นเขาก็ไม่พาเธอมาหรอก
หนูก็สงสัยอะค่ะ <laughs> ว่าทำไมแบบเนี่ยมามีดูเป็นอาทิตย์น่ะดูตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เหรอ
แล้วก็แบบพอดูแล้วเราก็แบบ ถ้าเรามี
มีบุญ
ใช่ค่ะมีจิตผูกพันกันเราจะได้มาเจอกัน
ก็ต้องมีอยู่แล้วถ้าดูได้เป็นอาทิตย์แสดงว่าไม่รอด
เสียงเมื่อกี้ไม่ใช่หนูนะ
ไม่
เหรอ
นะไม่ใช่หนู
นั่นแหละ
จะมาแวบแมวมาเธอ
นะโอ้เสียงไม่ใช่เสียงไม่ใช่เสียงเขา
เมื่อ กี้คำพูดที่ออกมาค่ะ
จะเป็นแบบสไตล์ของท่าน ใช่เขาจะมีวิธีพูด
จะแฝงมาแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างท่านั่งอะไรเงี้ยเมื่อยนะเนี่ยค่ะหนูเมื่อยนะคะเนี่ย
แป๊บนึงอ๋อ นะ เมื่อยเหรอ
แต่เขาก็ไม่ยอมให้เธอไปนั่งท่าอื่น
อ๋อ
เขาไม่ยอมให้เธอนั่งท่าอื่นหรอกเพราะท่าเขาจะต้อง
ใช่
โอ้แบบเนี้ย
สง่างามอะค่ะ
สง่าเรียบร้อยหลัง
อกผายไหล่
ใช่
ตึงหลังแบบว่าตรง
ผึ่งอ๋อใช่ แบบ
ถามว่าเมื่อย
ใช่ไหมเท้า
แบบผู้ชายอ่ะ
ไว้เพื่อเธอต้องฝึก
ไว้ อกผายไหล่ผึ่ง
มันเป็นท่านางฟ้าใหญ่ไง
นางฟ้าใหญ่
ไม่น่าจะทำได้นะคะหลวงพ่อไม่เรียบร้อย
ไม่ได้หรอก
ล้างเมื่อยนะ
เธอก็ขยับไม่ได้ถ้าก็ยังไม่ปล่อยเธอ
ใช่
อ๋อ
นี่แหละท่านี้
แต่ที่หนูพูดได้เพราะ
อย่าคิดว่านั่งง่ายนะ
ครับเดี๋ยวผมนั่งเนี่ยผมนั่งผมไปพิงโต๊ะเลยพ่อสังเกตดิเราสวดมนต์พิงครั้งนี้เว้ยไม่ถนัด
ท่านี้ ไม่ได้ แล้วต้องตรงเหมือน
พุงต้องปึง
ครั้งนี้
เหรอ
ใช่ต้องใช่ค่ะเนี่ยพุงตึง
นั่งไม่ถนัดเลย ผมต้องพิงโต๊ะเลย
ปกติท่านี้เธอนั่งมาที่ไหนบ้าง
ไม่ไม่ค่ะ
ไม่เคยนั่งกับใครเลย
ไม่เคยนั่ง
โอ้ทางนั้นผมผายไหล่ผึ่ง
แสดงว่าเขาก็แสดงตัวว่า เขาเนี่ยแหละก็ท่านเนี่ยก็มาร่วมงานแล้วก็มาอยู่ในสังคมของบรรดาเทพเทวดา
เทพเทวดา
นั่นแหละ
ค่ะใช่
ที่เนี่ย
ใช่เด็ก
ใช่ครับ
ท่านพาหนูสร้างบุญเยอะนะปฏิบัติธรรมเยอะมากไปแสวงบุญเยอะค่ะ
ที่นี่ ไม่รู้แหละเขาก็ถือว่าพาเธอมาก่อนให้มาชิมลางก่อนให้มาทำความคุ้นเคย
เคยสถานที่นี้
ได้มาเกี่ยวข้องแล้วเดี๋ยวมันมีเรื่องเกี่ยวกับแม่จามเทวีด้วยแหละหลวงพ่อก็ พูดง่าย แบบว่ามีเรื่องราวพอควรและนานมาแล้ว แต่ว่ายังไม่มีโอกาสเท่านั้นเองภาคเหนืออาจจะต้องไปเยี่ยมชมกันนิดหน่อยแม่
ครับ
จามเทวี
ตอนแรกหนูก็ไม่แน่ใจว่าใช่ท่านหรือเปล่าแต่แบบจากการที่พาท่านผ่าโอ้โหตัวตึงเลยค่ะเหมือน
ตัวตึง
ปากสั่นเลยตอนนั้น
ตัวตึง
เหมือนท่านพยายามจะแฝงปากหนูพูดนะ
พยายามที่จะให้เธอ
แฝง
แฝง
พยายาม
ปาก
ปากแฝงปากหนูพูด
ที่ให้พูด
ก็ ร่างยังไม่ได้ปฏิบัติทำเป็นเรื่องเป็นราว
โอ้ยแต่หนูใช่ค่ะ หนูเลยว่าจะมาขอปฏิบัติกับท่านแต่ว่าได้อาจจะได้สัก3 วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะนานๆไม่ได้
ไม่เป็นไรกี่วันก็ได้เธอก็มา
แต่ ก็คงยังไม่ถึงก็อยู่กลาง15 วัน30
เหรอ
บ้านเธออยู่ไหน
วันนะเจ้าค่ะ มีแถวแถวมีนบุรีค่ะวัชรพลวัชรพล
มีนบุรี วัชรพลซอยวัชรพลวัชรพล
วัชรพล
ค่
เนี่ยมีนบุรี
อ๋อใกล้ดิไม่มี
ะค่ะ
นี่เอง
ปัญหาหรอก
ใช่ แต่ก็ยัง
เขาก็พาเธอมา
นี่เคยไปวัดบำเพ็ญเหนือเลยเนี่ยบำเพ็ญใต้เคยไป
เดี๋ยวเธอจิตสงบมีพลังจิตแล้วเขาก็จะได้เต็มที่ เขาก็จะมีพลังอันเต็มเปี่ยม นั่นแหละเขาจะสร้างบารมี แม่เจ้าจามเทวี ผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองฮีริบุญชัยเว้ย
หริกุลชัย
ฮีริบุญชัย
ครับ
สาธุ แม่เจ้า ผู้มีคุณแห่งประเทศไทย ต้น อะไรต้นกษัตริย์เลยนั่นแหละ
โทรศัพท์ผู้หญิง
นั่นแหละ ไปแล้ว
ไปแล้วโอ้
เขาก็เจรจาถ้าเธอเอ่ยปากมาว่า3 วันเขาก็ไป
โอ้เอ่ยปาก
อ้าวเหรอคะหนูจะ
นะ
รับปากกับท่านไปแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
เธอพูดไปแล้วไงเขาก็ไป
ใช่
อ๋อ
พูดเมื่อกี้นี่ไง
โอ้
เพราะถ้าเธอไม่ปฏิบัติเขาไม่ไปมันเหมือนกับไม่มีสัจจะ
โอ้ครับอ๋อบอกแล้ว
โอ้
ถ้าเขาได้ยินเธอพูดว่าเธอจะปฏิบัติปั๊บก็ถือว่า
ว้าว แปลว่าหนูต้องมาปฏิบัติธรรมที่นี่อย่างน้อย3 วัน
เธอพูดเองไม่ใช่เหรอ
ก็พูดเมื่อกี้
ใช่เออ ไม่
ก็พูดไปกี้เนี้ย
เอาจากปากหนูอะแต่ไม่
เขาบังคับปากเธอพูด
มันปากมันจะเกร็งอะค่ะจะตึงอย่างเงี้ยค่ะเหมือน
เข้าใจแต่ว่า คำว่า3 วันนี้ใครพูด
ก็มันออกจากปากหนูอะแต่หนูไม่รู้เหมือนกัน
พอออกไปผมก็กราบแล้วก็ไปเลย
ถ้ามาปฏิบัติ3 วันจะได้มี
ค่ะแล้วโล่งเลยตาปิ๊งเลยเมื่อกี้เบอร์บอกมึนมาก
เพราะว่าพอเทพเขาเรียกอะไรเขาสั่งให้บริวารเนี่ยนะผู้เกี่ยวข้องเนี่ยมารับแนวทางการปฏิบัติมันจะเป็นประตูที่เขาจะลงมาแบบใสสะอาด
สายสะอาดโอ้ครับ
แล้วก็มาแบบสะดวกสบายถ้าเราไม่ปฏิบัติแล้วปฏิบัติผิดทางนะเขาก็ไม่ไปอยู่ด้วยหรอก
ครับ
เพราะเหมือนแบบสเปะสปะไง
ค่ะ
โอ้ครับ
เมื่อยังพาบริวารไปหา ช่องทางที่ ไม่เหมาะสมยังไม่ใช่เขาก็ยังไม่ปล่อย แต่ถ้าเบื่อพามาหาช่องทางที่เหมาะสมที่ถูกที่ปลอดภัยที่ได้ผลแล้วเขาก็จะสบายใจว่าอ่ะต่อไปนี้เธอมีเส้นทางเดินไปได้แล้ว
โอ้ครับ ทีนี้
ค่ะ น่าจะถึงมาที่นี่
แล้วแต่เธอไปที่ไหนก็ได้แต่ไม่รอดหรอกถ้าไม่
<laughs> ไม่รอดก็ตัดไปแล้วเนี่ย3 วัน
เหมือนที่น้องเขาแนะนำหนูมา พี่ <laughs> เขาได้นำให้หนูเข้ามาหาแต่ตรงเนี้ยค่ะ
เจอที่ไหน อ๋อเหรอ นั่นแหละก็วนเวียนอยู่แถวนี้แหละ
จริงๆหนูก็วนอยู่ตรงเนี้ยไม่กล้าเข้ามาหาหลวงพ่อใช่
เหรอเธอมานั่งวนอยู่นี่เหรอ
เหรอ
เนาะพี่เขาพาเขาบอกเข้าไปได้เลยเข้าไปเลยสังเกตดูว่าจะเปิดทางให้หนูหมดเลย ไม่มีใครอื่น
ไม่มีไปหมดแล้ว
ก็ให้ไปให้หมดปื้อ
เหมือน
ไปหมดแล้วเขาก็มา
แล้วก็จะมาคุย
ให้เป็นความลับจ้ะค่ะ
รับเลิฟอะไร
แล้วมันบันทึกไปแล้ว
เธอทำอาชีพอะไร
ไม่เป็นแม่บ้านนะคะแต่ว่า
ไม่มา
ไม่จะต้องไปลงเพราะมันจะมีบริวารของแม่จามเทวีอีกเยอะมาก
จะมา
เขาจะมาร่วมงานกันเข้าใจเปล่าที่ฉันลงไปไม่ใช่จะอยากจะดังนะเพราะบริวารของ
อ่า
ค่ะ
แต่ละคนเนี่ยเขาจะ มาในสายเขาไงเนี่ยเดี๋ยว
ครับ มาร่วมบุญสร้างบุญ
อันนี้ปิดยังคะ
ฮะ
ปิดยังคะเดี๋ยวหนูมีความลับจะบอกหลวงพ่อปิดยัง
มีอะไรนะ
ความลับ
มี